แจ้งข่าวด่วนนะคะคุณผู้ชมสำหรับทางธนาคารธกส.ค่ะได้ออกมาประกาศจากทางธนาคารธกส.นะคะเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรผู้ได้รับการชดเชยตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 ครั้งที่ 2 นะคะซึ่งมีการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องให้กับเกษตรกรไร่ละ500บาทครัวเรือนไม่เกิน20ไร่หรือครัวเรือนไม่เกิน 10,000 บาทรายละเอียดดีๆข่าวสารแบบนี้เป็นอย่างไรติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
อัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะสำหรับการจ่ายเงินไร่ละ500บาทในส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวซึ่งครัวเรือนไม่เกิน20ไร่หรือครัวเรือนไม่เกิน 10,000 บาทนะคะล่าสุดมีประกาศจากทางธนาคารธกส.ค่ะเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรผู้ได้รับการชดเชยผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 นะคะครั้งที่ 2 ซึ่งล่าสุด Esan Zap ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางธนาคารธกส.สาขาขุขันธ์ยังมีการโอนเงินอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 2563 ในพื้นที่เขตจังหวัดศรีสะเกษนะคะจำนวนอยู่ที่ 6,001 รายค่ะซึ่งเป็นการโอนเงินให้กับเกษตรกรไร่ละ500 บาทนะคะครัวเรือนไม่เกินมีการชี้แจงอธิบายเพิ่มเติมจากธนาคารธกส.สาขาขุขันธ์นะคะว่ามีเกษตรกรหลายท่านที่เข้าใจผิดกันเยอะมากขออธิบายว่ารอบแรกธนาคารได้โอนเงินไปเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2563 ในเขตอำเภอขุขันธ์ประมาณ 20,000 กว่าคนซึ่งยังมีเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนอีกบางส่วนกรมส่งเสริมการเกษตรจึงส่งรายชื่อเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนให้ทางธนาคารโอนในวันที่ 19 ธันวาคม 2563 ประมาณกว่า 400 คนนะคะโดยรายละเอียดตามโพสต์ส่วนเกษตรกรที่ได้รับการโอนแล้วจะไม่ได้รับอีกนะคะซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เข้าใจว่าจะได้รับเพิ่มอีกไร่ละ500 บาทซึ่งตอนนี้ทางธนาคารธกส.ไม่มีข้อมูลในส่วนของประเด็นนี้แต่อย่างใดในส่วนของการจ่ายเงินรอบที่ 2 เพิ่มต้องรอในส่วนของการอนุมัติจากทางครม.อีกครั้งนะคะเพื่อยืนยันและก็ทำความเข้าใจในการจ่ายรอบนี้สรุปแล้วก็คือการจ่ายรอบที่ 1 นะคะคุณผู้ชมแต่จ่ายให้กับเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเพราะว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งรายชื่อมาทีหลังซึ่งจากการติดตามข้อมูลข่าวสารของ Esan Zap นะคะ การโอนแบบนี้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้ทยอยส่งรายชื่อมาให้ทางธนาคารธกส.
ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อที่จะทำการโอนเงินให้กับเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ แล้วก็จะโอนเงินในส่วนของไร่ละ500 บาทเนี่ยให้เกษตรกรทุกคนตามเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมไว้ ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะธนาคารธกส.สาขาขุขันธ์ที่เดียวนะคะ ในส่วนของทางธนาคารธกส.สาขาวารินชำราบก็ยังคงมีการจ่ายต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เนื่องไปจนถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2563 สำหรับเกษตรกรท่านไหนที่ได้รับการโอนเงินแล้ว ในส่วนของอัตราไร่ละ 500 บาท ก็สามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารมาให้อีสานแซ่บทราบด้วยนะคะ จะได้ติดตามเรื่องให้ค่ะ และเช่นเดียวกันสำหรับเกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินในส่วนของไร่ละ 500 บาทนะคะ ก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในคลิปให้กับอีสานแซ่บได้ทราบ จะได้ตามได้ถูกนะคะว่าพื้นที่ไหนยังมีการโอนอย่างต่อเนื่องเหมือนกับขุขันธ์แล้วก็วารินชำราบ หรือว่าในจังหวัดตำบลไหนอำเภอไหน ในส่วนของภาคไหนด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะได้แชร์ข้อมูลข่าวสารกันให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้ทราบว่าตัวเองจะได้รับเงินไร่ละ 500 บาท แต่ทีนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่การจ่ายในส่วนของรอบ 2 เป็นการจ่ายเพิ่มสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้ในส่วนของไร่ละ 500 บาท รอบที่ 1 นะคะคุณผู้ชม ในส่วนของรอบที่ 2 ทางธนาคารธกส.ยังไม่มีข้อมูลประเด็นการจ่ายในส่วนของรอบที่ 2 แต่อย่างใดค่ะ สำหรับในส่วนของธนาคารธกส.สาขาขุขันธ์ที่มีการจ่ายเงินในส่วนของค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีโดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรไปแล้วนะคะ
อ้วนนี่เอา
ของสนจ.ศรีสะเกษสาขากันทราลักษณ์สาขากันทราลม
นั่นไปเอานั่นมาเบิ่งกัน
สาขาขุขันธ์สาขาขุนหาร สาขาถนนพระวิหาร สาขาน้ำเกี้ยง สาขานนคูน สาขาเบญจลักษ์ค่ะ สาขาปางกู่
ฮะ
สาขาพยุ สาขาโพธิสุวรรณ สาขาไพรบึง สาขาภูสิงห์สาขายางชุมน้อย
เออนี่เขาก็ขอ
สาขาราศีสไล สาขาวังหินสาขาศรีรัตนะ
นี่ใช่แห้งคนเอาตาก หอมหอม
สาขาศรีสะเกษ สาขาห้วยทับทัน และสาขาอุทุมพรพิสัยค่ะ
เขาก็ขอต่อตากนุ่นยายสมแหม
ด้วยเกษตรกรที่โอนไปในครั้งนี้อยู่ที่ 6,001 รายนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากเกษตรกรท่านไหนยังไม่ได้รับเงิน ก็สามารถติดต่อทางธนาคารธกส.สาขาใกล้บ้าน ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งเพื่อรอรับการโอนเงินจากทางธนาคารธกส.ค่ะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็แซ่บเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆมีฝากแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ